สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เรามาเจอกันในส่วนของไพ่เล่าเรื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานไพ่อยากจะสื่อสาร ออกมาอย่างไรออกมาเช่นไรนะคะ
อืม ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจเนาะทุกๆการสนับสนุนจากแฟนๆนะคะ ทุกคนน่ารักมากนะคะ น่ารักกับอ้อมากๆนะคะ คอยให้อ่า Super Thanks นะคะ ให้ทิปเนาะอืม ก็เป็นการสนับสนุนนะคะ ทางทางอ้อแล้วก็แอดมินนะคะ บางคนก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจ บางคนก็ช่วยแชร์ ช่วยบอกต่อหรือบางคนก็ติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ รวมไปถึง support ในเรื่องของวัตถุมงคลเครื่องรางอะไรต่างๆ ขอบคุณมากๆนะคะอืมมาดูกันนะคะ พลังงานของคุณนะไพ่อยากจะสื่อสารอะไรนะคะ เจ็ดดาบทุกคนความลับลับล่อล่อล่อแหลม <laughs> นะคะ ทำไมอ่ะคนที่ไว้ใจกลับเป็นคนที่ร้ายที่สุดนะคะ เสียใจไหมเนี่ย อืม นะคะ The Hierophant King of Swords นะ หนัก หนักมากกับสิ่งที่คุณผ่านมาเป็นฝันร้ายของคุณเลย เป็นความโชคร้าย แต่เดชะบุญนะคะ ที่คุณผ่านมาได้เพราะว่า ค่อนข้างจะเป็นคนที่เข้มแข็งอดทนนะคะ ไม่ยอมแพ้กับสิ่งใดง่ายๆ จิตใจที่เด็ดเดี่ยวของคุณ นะคะไพ่หนึ่งเหรียญ The Star อ่ะขอโทษค่ะนะคะ The Devil เด็กถือดาบนะคะ อืม ห้าเหรียญ วันนี้มันจะเป็นการสื่อสารให้รู้นะคะ ให้รู้ถึงบุคคลที่ประสงค์ร้ายกับคุณนะคะ ทำร้ายคุณลับหลัง นะคะ เป็นคนที่คุณรักและไว้ใจมากๆนะ อาจจะเป็นเพื่อนสนิทของคุณ เป็นแฟนของคุณนะคะ เป็นคนที่อยู่รอบๆตัวคุณน่ะนะคะ แต่พลังงานค่อนข้างจะรุนแรงมาก กระแสจิตกระแสแห่งความรู้สึกของเขาเนี่ยนะคะ ส่งมาถึงคุณเนี่ย มันไม่มีคำว่าเมตตาปราณีเลย ไม่มีคำว่าเห็นอกเห็นใจเลย มีแต่ความริษยานะคะ เป็นตัวนำทางมากนะคะ The Devil อืม ความอิจฉาริษยานะคะ เห็นคุณอาจจะหาเงินได้เยอะ มีเงินเดือนสูง มีชีวิตที่ดีนะคะ หรือค่อนข้างจะประสบความสำเร็จมาก มันเหมือนคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีปมอยู่ในใจนะคะ อาจจะ มีปมด้อยเนาะ ขาดแคลนสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่ไม่อบอุ่น ขาดคุณพ่อตั้งแต่เด็กนะคะ หรือว่าชีวิตค่อนข้างจะล้มเหลว แต่ฉากหน้าของเขาเนี่ยนะคะ ดูเป็นคนที่พร้อม แต่ในใจของเขาคือโหยหามาก โหยหาเงิน โหยหาความรัก โหยหาความอบอุ่นจากคำว่าพ่อก็ได้นะคะ คือพลังงานเขาค่อนข้างรุนแรงนะคะ เหมือนปีศาจมาครอบงำในจิตใจเขาเลยอะนะคะ เหมือนโดนผีสิงอะ โอ้ ร้ายมากนะคะ แบบไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี มันเป็นพลังงานแบบ คุณรัก คุณไว้ใจ นะคะ คุณมีความเมตตา คุณมีความห่วงใยเขามาก เขาน่าจะเป็นเพื่อนคุณไหม นะคะ เป็นคนอยู่รอบๆตัวคุณน่ะนะคะ อืม แต่สิ่งที่เขาทำกับคุณคือ ทำไมอะถึงอยากจะให้คุณล่มจมไปเลยอะนะคะ อยากให้คุณทุกข์ทรมาน ไม่อยากให้คุณมีความสุข คือหลักๆนะคะ สิ่งที่เขาเห็นน่ะ ไม่ได้มีเรื่องอะไรเลยนอกจากคำว่าอิจฉา นะคะ อิจฉาที่คุณมั่งมีกว่าไหม อิจฉาที่คุณสำเร็จ อิจฉาในวาสนาบารมีของคุณไหมนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะ อืม คุณเป็นคนที่โชคดีมากในสายตาในความคิดเขา คุณเป็นคนที่แบบเหมือนทุกอย่างทำไมอ่ะ ทำไมเหมือนถูกจัดสรรไว้ให้คุณ คุณเป็นคนที่ถูกผู้คนมากมายรักคุณมากๆนะคะ แล้วก็เหมือนคุณได้รับการปกป้อง ปกป้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกป้องจากผู้หลักผู้ใหญ่ เขาก็เคย เขาก็เลยแบบพยายามที่จะก่อกวนนะคะ ปั่นป่วนนะ ป่วนไม่ให้ชีวิตคุณมีความสุข ไม่ให้ราบรื่น นะคะ สกัดทุกทางเลยนะคะ อืม เขาท้าทายมากเลยนะคะคนนี้ ท้าทายอำนาจบารมีอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ในตัวคุณน่ะ เอาจริงคุณเป็นคนที่เด็ดขาดไหม คุณจะบอกว่าคุณเป็นคนที่โหดมากนะ โหดกว่าเขาอีก แต่คุณเป็นคนมีคุณธรรม คุณจะไม่ใช้ความ ความโหด ความเด็ดขาดของคุณเนี่ย พร่ำเพรื่อนะ คุณจะแบบอดทน อดทน อดทน จนมันขั้นสุดแล้วค่ะ คุณจะตัดสินใจว่าเคลียร์ เคลียร์ของคุณคือตัดจบไปเลย ไม่ต้องมามีปฏิสัมพันธ์อะไรกับคุณเลย คือบล็อกไปเลย หรือว่า แรงมาก็แรงกลับอ่ะ คุณจะใช้แบบความรุนแรงอ่ะนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้าย หลังจากที่คุณหมดความอดทน หรือตัวเขาแบบคิดอะไรไม่ได้เลยนะ คุณถึงจะลงไม้ลงมือนะนะคะ ในพลัง ในพลังงานของคุณน่ะนะคะ ก็แรงแต่คุณเป็นคนที่สุขุม มีศีลธรรม มีคุณธรรม แต่ตัวเขาเนี่ยเหมือนปีศาจมาครอบงำไปหมดนะ ซาตานอยู่ในร่างเขานะคะ อืม นะคะ อะไรคือแรงจูงใจสิ่งที่ทำให้เขาทำร้ายคุณได้มากขนาดนี้ เพราะว่าไพ่เดทอะ เดทก็แปลว่าความตายใช่ไหม มันก็ ก็ถึงขั้นนั้นนะคะ อยากให้คุณมีเหตุการณ์นั้นอะกับชีวิตคุณอะนะคะ จะขนาดไหนอะนะ เพราะอะไร อะไรคือแรงจูงใจ ความริษยาทุกอย่างเลยคุณนะคะ ทุกคน เขาคิดว่าคุณอะ เหมือนทำไมคุณได้รับแต่โอกาสดีๆ คุณได้รับแต่สิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการงานชื่อเสียง ความมั่งมีสีสุข ฐานะการเงินนะคะ แรงจูงใจคือคอย คือเขาอะตั้งใจอะค่ะ จะขัดขวางไม่ให้คุณได้รับความสำเร็จ ไม่ให้คุณได้เติบโต ไม่ให้คุณได้รับตำแหน่ง ไม่ให้คุณได้เป็นใหญ่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขวางทุกทางเลยนะคะ อืม เขารู้ว่าคุณจะต้องได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยค่ะ โดยเฉพาะเงินนะคะ เงินเกียรติยศชื่อเสียง อืม ด้วยในเรื่องของความมั่นคงด้วย เขารู้ เขารู้ว่าคุณจะได้รับสิ่งนั้น แล้วความอิจฉาไงคะทุกคน ขัดขวางสุดๆเลยนะคะ กลั่นแกล้งคุณทุกทางเลย บางคนน่ะนะคะ ไปแอบทำเรื่องลี้ลับใส่ซะด้วยนะคะ ขยี้คุณทุกอย่างเลย เอาทุกทางอะนะคะ ขอให้คุณได้ลำบาก ขอให้คุณได้รับความเจ็บปวด ความทุกข์ ความทรมานนะคะ อืม มันเป็นกรรมเก่าอะไรไหมอะคะ อาจจะเป็นมาจาก อาจจะเคยมีวิบากกรรมกับคนอื่น แต่มันมาถูกกระตุ้นผ่านคนคนนี้ก็ได้นะ ผ่านเหตุกระตุ้นผ่าน เป็นเหตุการณ์ผ่านคนคนนี้ก็ได้นะคะ คิดซะว่าคุณได้ชดใช้นะคะ ในสิ่งที่ ถ้า ถ้าคุณเคยผิดพลาด ถ้าคุณเคยตัดสินใจผิด ถือว่าคุณได้ใช้ชดใช้ไปแล้วนะคะ อืม ทีนี้ในพลังงานเนี่ยนะคะ มาดูกันว่ายังไงนะคะ คุณฉลาดนะ คุณรู้ทันเขาหมดแหละว่าเขาทำอะไรกับคุณนะคะ เอ่อ แต่คุณก็เหมือนคนที่ยืดหยุ่นน่ะ ให้อภัย บางครั้งคุณก็ใจอ่อนนะ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นเพื่อนคุณ เป็นเพื่อนสนิทคุณไหม เป็นคนที่คุณเคยรักไหม มันก็เป็นจุดที่แบบอยู่ๆก็มีความสงสาร อยู่ๆก็มีความเมตตา แต่ความเมตตาคุณเก็บไว้ก่อนนะคะ เพราะเขาบอกว่าตอนเนี้ย ถ้าคุณมัวแต่เมตตาเขาอะ เอ็นดูเขา เอ็นเราขาดอะค่ะ ถ้าคุณไม่ปกป้องตัวเอง ถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรที่มันเป็นการต่อสู้นะคะ เขาก็จะทำร้ายคุณอยู่อย่างเงี้ย ไม่มีจุดสิ้นสุด เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะถูกระงับ เหตุการณ์ร้ายๆจากการถูกหักหลังนะคะ จากการถูกทำร้ายลับหลังเนี่ย จะถูกระงับเอาไว้ได้ด้วยพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คืออาจจะมีผู้ใหญ่นะคะ มนุษย์นี่แหละค่ะ เป็นมนุษย์เนี่ย เป็นผู้ใหญ่นะคะ หรืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาดลจิตดลใจให้เขายุติ ยุติการทำร้ายคุณ ให้เขาคิดได้ ให้เขามีดวงตาที่เห็นธรรม หรือเขาจะต้องไปเจอในเรื่องของปัญหาสุขภาพ ปัญหาร่างกาย ปัญหาชีวิต เขาจะต้องมีเรื่องหนักๆ ทำให้เขาหยุดการวุ่นวายกับคุณ แล้วไปเคลียร์ปัญหาชีวิตตัวเอง เอาตัวเองให้รอดก่อน อะไรประมาณนี้นะ ถ้าเราจะเอาฟัง ฟังแบบง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ คือแบบ เออ ไม่ต้องมายุ่งเรื่องฉัน เธอไปเอาตัว ตัวเองให้รอดก่อนไป อะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเบี่ยงสถานการณ์ไปเป็นแบบนั้นนะคะ หรือว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ อ่า ดูซิว่าเขาอะจะยุติการคิดร้ายกับคุณ ทำร้ายคุณเนี่ย เขาจะยุติด้วยตัวของเขาเองไหมนะคะ คนนี้มีความโลภเป็นที่ตั้งมากนะ หลักๆเลยอะ ทุกคนเขาอิจฉาคุณในเรื่องของเงินรายได้ความร่ำรวยความสุขสบาย อ้อมองว่าเขาก็จะคิดได้นะ มันเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไป ไปดลใจอะค่ะ นะ อืม เขาเป็นคนที่มีความสามารถนะ เขาเป็นคนมี sixth sense ด้วย อืม อาจจะเป็นคนสายมูอะค่ะ อืม เป็นสายมู เป็นคนที่มีความเชื่อกับเรื่องลึกลับ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีของ มีของคือ เช่นรับขันมา มีครูบาอาจารย์ หรือว่าสืบทอดวิชาไสยศาสตร์ไสยเวทอะไรต่างๆ มาจากครอบครัว คือเขามีเรื่องอะไรบางอย่างลึกลับลึกลับเกี่ยวกับข้องกับเขาอยู่อะค่ะ ซึ่งเขาเหมือนมีความสามารถกับตรงเนี้ยนะคะ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะไปสื่อนะ ไปสื่อกับเขาว่าให้หยุดได้แล้ว ให้หยุดทำร้ายคุณได้แล้ว ทำไปมันก็เท่านั้น ทำอะไรคุณไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าด้วยบารมีของคุณสูงมากเนี่ย ใบสองใบเนี้ยนะคะ ตรงกันเลย นั่นแปลว่าเขาจะหยุดด้วยตัวของเขาค่ะ อืม แต่มันจะต้องมีอะไรมาไปสะกิดอะค่ะ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านหรือผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครสักคนหนึ่งที่เขาเคารพแหละ ให้สติกับเขา เช่น ต้องไปทำบุญไปเจอพระนะคะ ที่มีศีลมีธรรม อาจจะเห็นอะไรบางอย่างในตัวเขาแล้วตักเตือนเขาก็ได้ ครูบาอาจารย์ที่เขาเคารพนับถือ ตักเตือนเขาอยู่ก็ได้ มันจะทำให้เขาหมดกำลังอะ เขาจะหมดกำลังตรงนี้แล้วเขาก็จะค่อยๆหายไป หายไป พลังงานของการทำร้ายคุณเนี่ย จะค่อยๆลดลง ลดลง หรืออาจจะยุติในทันทีทันใด แต่ที่แน่ๆคือจะมีการสื่อสารในทางลึกลับอยู่เหมือนกัน นั่นแปลว่าเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยแหละนะคะ อืม ช่วย ช่วยบอกนะคะ อ่ะ ให้ยุตินะคะ อืม ตัวเขาคิดอะไรกับคุณอยู่ณเวลานี้ เขาบอกว่าคุณนิ่งนะ เขา คุณนิ่งเงียบมากเวลาเนี้ย อืม คุณเงียบหายไปเลย <laughs> นะคะ เขาก็มองว่าตัวคุณน่ะ เหมือนคนไม่สู้คนนะ เออ สิ่งที่เขาคิดกับคุณนะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนไม่สู้คน เพราะคุณเลือกที่จะเงียบนะคะ แล้วก็หันหลังนะคะ แต่จริงๆคุณมีความเด็ดขาดของตัวเอง คุณเป็นพ่อพระแม่พระอะค่ะ ที่รู้ถึงคุณค่าของตัวเอง แล้วจะไม่ลดตัวลงไปเกือกกลัวกับอะไรที่มันไม่ดี เช่น ไม่ลงไปทะเลาะวิวาท ใช้คำหยาบคายกับใคร ถ้าคุณ ถ้าเขาทำของใส่คุณ คุณก็ไม่ลดตัวลงไปทำของคืนกลับใส่เขาอย่างเงี้ย ไม่ คุณก็ไม่ทำ หรือว่าเขาร้ายมา เขาใส่ร้ายคุณ คุณก็จะไม่ดักตบมา ไม่ลดตัวลงไปดักตบ คือไม่แสดงพฤติกรรมของความถ่อย ไม่แสดงพฤติกรรมของความเลวร้ายอะไรออกมาเลย คุณยังมีภาพพจน์ของการเป็นผู้ดีอะค่ะ <laughs> พูด ถ้าพูดง่ายๆก็เออดูเป็นผู้ดีอะ วางตัวดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้คุณค่า แยกแยะอะไรได้ว่าอะไรควรหรือไม่ควรนะคะ คุณมีสติมาก ซึ่งสิ่งที่เขามองคุณคือคุณเหมาะ คุณวางตัวดีมากนะ คือเขามองว่าคุณเป็นคนใจดีไม่สู้คนนะคะ แล้วก็ อ่อนช้อยอ่อนโยนอ่อนหวานนะคะ เป็นคนมีวาสนามากในสิ่งที่เขามองมาถึงคุณเนี่ยนะ อืม เขาก็ เขาก็คิดว่าคุณไม่สู้เนี่ย คุณคือบอกคุณเป็นคนใจดี คุณมีความเมตตา แต่ไฉนเวลาเขาทำร้ายคุณน่ะ ทำไมถึงทำอะไรคุณไม่ได้ ก็ทำให้คุณแบบวุ่นวายติดขัดทางการเงิน ทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียง ทำให้คุณได้รับโอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่าง คือล่าช้าไปหมดอะ แต่คุณก็ยังไม่ได้แสดงพฤติกรรมของความโกรธอาฆาตหรือระบายความรู้สึกผ่านโซเชียลออนไลน์ คุณไม่มีปฏิกิริยาอะไรที่จะไปถึงเขาได้เลยอะนะคะ อืม คุณก็ยังเป็นคุณเหมือนเดิมอะนะคะ อยู่อย่างสง่างามนะคะ อ่า อะไร ดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทำให้เขาหยุดเองใช่ไหม อืม ตัวเขาอะ ถามว่าเขาหยุดไหม เขาต้องหยุดค่ะทุกคน มันจะเป็นจุดที่ เขาจะมีทางเลือกอะ แต่ว่าหลักๆอะ เหมือนโดนปะทะแน่นอนนะคะ อาจจะมี เหตุการณ์รุนแรงเนาะ เช่นวิบากกรรมเกิดขึ้นกับเขา หนักๆเลยค่ะ จุกๆเลย ในสิ่งที่เขาเจอ ในสิ่งที่เขาได้รับนะคะ อืม อาจจะมีปัญหาหนี้สินการเงินธุรกิจเจ๊ง เหมือน มันมีแรงสั่นสะเทือน หนักมากๆอะนะคะ ส่งไปถึงเขาแล้ว แล้วเขาถึงจะรู้ว่า เออ เขากำลังเล่นกับไฟอยู่อะค่ะ เหมือนคุณเอาจริงแล้วนะ เหมือนทางคุณอาจจะเป็นผู้ใหญ่ของคุณ พ่อแม่พี่น้องของคุณคือ เขาไม่ยอมอีกต่อไปแล้ว อะไรเช่นเนี้ย คือฝั่งทางคุณคือ ไม่ยอมนะคะ เหมือน เหมือน เขากำลังรู้ว่าเขากำลังเจอของจริง เจอคนจริงแล้ว ที่ผ่านมาคือ ก็เมตตา ก็ให้คิดได้นะคะ ให้คิดได้ เองมาตลอดทำไมถึงคิดไม่ได้ อะไรเช่นเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องเจอแรงปะทะ พอแรงปะทะปุ๊บนะคะ ขอโทษค่ะ พอเขาเจอแรงปะทะปุ๊บเนี่ย เขาจะมีวิจารณญาณแล้วว่าสู้ต่อก็ไม่เหลืออะไรแล้วสินะคะ เออ ก็เป็นปุ๋ยไปแล้วอ่ะ ไปอยู่กับดิน <laughs> นะคะ เป็นปุ๋ยนะคะ ต้องหยุดค่ะ ต้องหยุดนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีวิจารณญาณได้ชัดเจนขึ้นว่า ถ้าปะทะอะไรต่อนะ เขาไม่เหลืออะไรทั้งนั้นนะ แม้แต่ชีวิตของเขาด้วยอะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นคือ เหมือนเขาเจอของแข็ง เจอยาแรงนะคะ เจอยาแรงมากๆ อืม เพราะสิ่งที่เขาทำกับคุณรุนแรงนะคะ ทรมานมากเลยนะคะ ซึ่งตัวคุณไม่ใช่คนที่จะรับใครเป็นเพื่อนง่ายๆ แล้วคุณรักเขามากเนาะ ดูซิว่าความรู้สึกของคุณต่อเขา ต่อเขาเป็นยังไง นะคะ คุณหวังดีอะ คุณหวังดีต่อคนคนนี้มาก แต่ตอนนี้คุณเจ็บมากค่ะ คุณเสียใจมาก แล้วคุณก็ไม่ได้เสียดายความสัมพันธ์นี้ด้วยเลยนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นแฟนหรือเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณ คุณก็เคยจำได้ว่าเขาเคยมีโมเมนต์ดีๆกับคุณอะ แต่ถ้าเขาร้ายกับคุณสุดๆ คุณก็ต้องปกป้องตัวเอง คุณก็ตัดได้อะ คุณจะไม่ได้มานั่งคร่ำครวญเสียใจกับคนที่ไม่จริงใจเช่นนี้อะนะคะ มัน มันเป็นจุดที่ คุณอยู่อย่างสง่างามจริงๆนะคะ พลังงานของ The Empress คือ คือรู้ว่าตัวเองควรนั่งอยู่ตรงไหน ควรทำตัวอย่างไร ใช่ เสียใจ เสียใจที่เพื่อนหักหลัง เสียใจที่แฟนหักหลัง แต่เราตัดได้ เสียใจแต่เราไม่เสียดาย เราเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วเราจะตระหนักรู้ว่า โอ้ คนพวกนี้ไม่มีบุญมากพอที่จะได้เป็นเพื่อนกันกับเรา บุญไม่ถึงที่จะได้เป็นแฟน เป็นคู่ครอง เป็นคู่ชีวิตกับเรา นะคะ มันเป็นจุดที่ เนาะ ปีศาจซาตานอะนะคะ พวกเขาเห็นแก่ตัวมากนะ สุดๆเลยนะคะ ทำร้ายคุณมาตลอดเลยนะคะ ทำกันได้ลงคอเนาะ บางคนโดนคนใกล้ตัวโกง ใส่ร้ายสารพัดสิ่งนะคะ อ่ะดูสิว่า แต่หลักๆนะ ครูอ้อมองว่าเขาเห็น อ่า ความเห็นแก่ตัวหรือเวรกรรมที่เขาได้รับ เขาจะแพ้ภัยตัวเองอย่างรุนแรงอ่ะ เขาจะเจออะไรบ้างจากนี้นะคะ เขาคอยลอบทำร้ายคุณอยู่ตลอดเวลาเนาะ อยู่ในที่มืดนะ อืม เขาจะเจออะไรหนักค่ะ ธุรกิจหน้าที่การงาน ทุกอย่างจะเหมือนซัดย้อนคืนกลับไปหาเขาอะ เป็นพันๆเท่าอะค่ะ มันไม่ใช่แค่เท่าตัวนะ เป็นพันๆเท่า มันจะมีเรื่องแห่งความกดดัน บริวารลูกน้องจะควบคุมยาก แล้วเขาจะต้องออกแรงเยอะในการควบคุมบริวารลูกน้องนะคะ อืม ในเรื่องของธุรกิจ งานหนักแน่นอนนะคะ งานหนัก ทุกอย่างจะล่าช้า โอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาควรจะได้รับ จะช้าไปหมดเลยนะคะ แม้กระทั่งอาจจะมีข่าวร้ายกับการสูญเสียบุคคลในบ้านคนในครอบครัว หรือเวรกรรมไปลงที่คนที่เขารัก เช่นมีลูก ลูกอาจจะอยู่ๆก็ป่วย ป่วยเป็นอาการที่เขาพยายามอยากให้คุณป่วยอย่างเงี้ยนะคะ นะ มันจะมีเรื่องแห่งความเจ็บปวด หรือเวรกรรมไปลงที่ตัวเขานั่นแหละค่ะ สุขภาพร่างกาย หนักแน่นอนนะคะ อืม เพราะสิ่งที่เขาเจตนาทำร้ายคุณน่ะ เขามีโอกาสที่จะหยุด เขามีโอกาสที่จะคิดได้มานาน แต่เขาคิดไม่ได้ เขาก็ต้องเจอการซัดกลับแบบนี้แหละนะ อืม แล้วชีวิตของคุณต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร เพราะว่าตรงนี้คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเมตตาคุณแล้วนะ ท่านจะช่วยเหลือ ท่านจะคุ้มครอง ท่านจะปลดล็อกทุกอย่างให้กับคุณ ท่านฟาดมากเลยนะคะ ตัดแล้วท่านรู้สึกว่า อ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณก่อนนะ เนี่ย ท่านลุกขึ้นมาปะทะให้ ท่านรำคาญ <laughs> นะคะ อ่า ท่านอาจจะบอกว่า คน คนดีอย่างคุณควรจะได้รับโอกาสที่ดีอะค่ะ คน คุณ คนดีแบบคุณควรจะอยู่ในจุดที่ปลอดภัย คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ คุณจะมีความสุขนะคะ มีกินมีใช้ไม่ขัดสน โอ้ ดีเอ็มเฮดมาบ่อยมากเลย คุณ ถ้าคุณโดนปิดกั้นในเรื่องของความรักผิดหวัง ต่อไปคุณจะเจอคู่ของความรักที่ดีมาก เอาอกเอาใจดูแลคุณดีมากๆนะคะ อืม ถ้าเป็นในส่วนของพลังงาน อ่า เพื่อนนะคะ วันหนึ่งเขาคงเสียใจเนาะ ในวันหนึ่งอะ วันหนึ่งที่คุณอนาคตวันข้างหน้าคุณได้ดิบได้ดีใช่ไหมคะ เขาคงเสียใจอะค่ะ เสียใจที่ อืม ทำผิดพลาดกับคุณ แต่ณตอนนั้นคุณก็คงไม่ ไม่รับเป็นเพื่อนอะไรใดๆ แล้วคุณเป็นคนฉลาดนะ คุณเป็นคนใจดีนะคะ ประนีประนอม แต่มีความเด็ดขาดอยู่ในตัวเองนะคะ มีความเด็ดขาดซ่อนอยู่ ไม่ดีก็คือตัดนะคะ แต่ไม่ใช่คนที่จะมานั่งพร่ำเพ้อพูดถึงความชั่วของใคร ไม่ ไม่อธิบาย ไม่พูดอะไรออกมา จบก็คือจบ เคลียร์ก็คือเคลียร์ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข นี่คือสไตล์คุณนะคะ อืม แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็บอกกับคุณว่า เนี่ยมันคือการตัดจบโค้งสุดท้ายแล้วที่ท่านจะตัดให้นะคะ คุณคู่ควรที่จะได้รับความสุขหรือจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงิน ความอุดมสมบูรณ์รวมไปถึงคู่ครอง เนื้อคู่ตัวจริงจะเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณเตรียมตัวได้รับสิ่งที่คุณมัน มันควรจะเป็นของคุณมาตั้งนานแล้ว แต่คนคนนี้มาขัดขวางไว้เนาะนะคะ อ่า ดูในส่วนชีวิตของเขานะคะ อืม ชีวิตของเขาจะเป็นยังไงอีกนะ เขาจะเจอเรื่องยากๆแล้วแหละนะคะ ปัญหาของเขาอะ อืม วุ่นวายอะ หลักๆมันไปลงเรื่องการเงินธุรกิจทุกคนนะ อืม ไปลงในเรื่องของธุรกิจ เขาจะหนักมากเลยนะคะ มันจะ มันน่าจะเริ่มกลางๆเดือนกรกฎาคมนี่แหละ ความหนักๆเนี่ยจะซัดไปคืนหาเขาเนี่ยนะคะ อืม คนคนนี้ก็จะค่อยๆ พลังงานความเลวร้ายอะไรทั้งหลายก็จะค่อยๆจางหายไปจากคุณนะคะ หรือเขาคุณ หรือเขาก็จะหายไปจากชีวิตคุณเลย ไร้ร่องรอยอะไรประมาณนี้นะคะ หายไปเลยนะคะ อืม คุณจะมีความสุขมาก ดูสิ คุณจะมีข่าวดี คุณจะมีเรื่องดีๆนะคะ จะมีพลังงานของการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อืม ดี ดีต่อใจจริงๆนะคะ ไม่ต้องท้อแท้สิ้นหวังแล้วนะ ว่า เออ ไฉนชีวิตถึงเจอเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีมันเช่นนี้นะคะ คุณเนี่ยเหนื่อยมากกับการแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าจากการที่จะต้องเจอเหตุการณ์เดิมๆซ้ำๆซ้ำๆ แต่เขาบอกว่าเนี่ยแหละข่าวดีมาถึงคุณแล้ว จะการหลุดพ้น คนไม่ดีก็ย่อมแพ้ภัยนะคะ คนไม่ดีย่อมแพ้ภัย คุณจะได้รับทุกอย่างที่มันคู่ควรกับคุณน่ะ ชีวิตที่เป็น The World คือแบบเสวยสุขอย่างมาก แม้กระทั่งถ้าเป็นคนโสดนะ ผิดหวังมามากเลยอะค่ะ จะเจอเนื้อคู่ตัวจริงนะคะ ที่จะเอาความสุขต่างๆมาให้นะคะ อืม ไม่ว่าใครจะทำอะไรคุณ คิดซะว่าเขาไม่มีบุญมากพอที่จะอยู่ในชีวิตของคุณนะ คนฉลาดเขาจะรักษาคุณเอาไว้นะคะ เพราะคุณเป็นผู้ให้ ให้ด้วยความจริงใจ ให้ด้วยความใจใหญ่ด้วย แต่คนพวกนั้นไม่ฉลาดนะคะ เห็นแก่ตัวนะคะ อืม เห็นแก่ตัว อยากได้ผลประโยชน์แต่คุณห้ามได้ดีเกินเขาอ่าประมาณนั้นนะในในสไตล์พวกเขาอะนะคะ คุณคุณจะไม่ได้ดีได้อย่างไรคุณก็ต้องได้ดีสิจริงไหมอืมคุณเป็นคนดีคุณก็ต้องได้รับสิ่งดีๆสิคะ ต่อจากนี้ชีวิตคุณมันจะไม่มีอะไรแล้วนะคะแบบทำธุรกิจติดขัดเงินไม่เข้ามีหนี้มีสินหมุนเงินสารพัด ชีวิตที่จมอยู่กับภาวะโรคซึมเศร้านะคะความสิ้นหวังความหดหู่ชีวิตที่ขาดความมั่นคงหมดแล้วพลังงานพวกนี้หมดต่อจากเนี้ยสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะมันจะเต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินสติปัญญาและความรักเมตตามหานิยม เลิศมากนะคะชีวิตของคุณจะยิ่งใหญ่มากทุกคนยิ่งใหญ่ในสไตล์คุณนะจบสิ้นเวรกรรมนะคะจบสิ้นทุกอย่างคุณชนะแล้ว นะคะคุณชนะทุกสิ่งทุกอย่างชนะอย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรีมากๆเลยนะคะนี่คือเรื่องราวที่ไพ่อยากสื่อสารให้กับคุณในค่ำคืนนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณในการติดตามสนับสนุน นะคะทุกคนขอให้ทุกคน มีชีวิตที่มีความสุขนะคะ อ่ะก่อนนอนก็อย่าลืมสวดมนต์นั่งสมาธิและแผ่เมตตาสร้างพลังบุญให้กับตัวเองนะคะเผื่อแผ่บุญนี้ออกไปให้กับเหล่าสรรพสัตว์นะคะทุกดวงจิตดวงวิญญาณนะคะ การให้บุญคือการให้ที่ยิ่งใหญ่เพราะพวกเขาเป็น พลังงานดวงจิตดวงวิญญาณเขาไม่สามารถสร้างบุญให้ตัวเองได้แล้วค่ะนะคะมีแต่การร้องขอร้องขอคุณคือผู้ให้คุณคือผู้ที่สามารถ เผื่อแผ่ได้ทำไปเถอะนะค่ำคืนนี้อย่าลืมกับเรื่องราวตรงนี้นะคะก็จะเป็นผลบุญที่จะหนุนนำทำให้คุณทำมาค้าขึ้นนะคะร่ำรวยมีความสุขสมหวังกับเรื่องของสุขภาพ นะคะก็จะได้รับการปลดปล่อยจากเรื่องที่มันไม่ดีนะคะนี่คือดวงของคุณในค่ำคืนนี้นะคะโอเคใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถทักได้เลยนะคะ ตาม อ่าตามไลน์ที่อยู่ ข้างล่างนะคะจะเป็นอยู่ใน description box นะคะเป็นลูกศรสามเหลี่ยมอะคุณกดจิ้มลงไปมันก็จะมีลิงก์การติดต่ออยู่นะคะเพราะบางทีอ้อจะไม่ได้แปะเอาไว้ที่หน้าจอนะคะ คือบางช่วงก็ตัดต่อได้บางช่วงก็ อ่า อัพเหมือน อ่าบันทึกนะคะบันทึกเสร็จเนี่ยนะคะอ้อก็อัปโหลดเลยนะคะอาจจะไม่ได้ตัดต่อตรงนี้นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆในการติดตามเราเจอกันใหม่นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ